สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ น้องจอยมีงานที่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ก่อนการเดินทางนะครับโด่งจะพาทุกคนไปดูว่าเราเตรียมตัวยังไงในการออกทริปยาวถึง 20 กว่าวันในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้โด่งจะพาทุกคนชมนะครับว่าขั้นตอนการเตรียมตัวกับ รถคันนี้นะครับ เราต้องเตรียมตัวในขั้นตอนไหนบ้าง แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมของไปเยอะขนาดไหนวันนี้ ได้เห็นพร้อมกันครับ ไปครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับที่โด่งจะเตรียมตัวก็คือตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือระบบถ่ายของเสียนะครับ เราจะไปถ่ายของเสียออกก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บพอถ่ายปุ๊บเราจะทำการเอาน้ำนะครับ สวนเข้าไปที่ท่อ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปที่ท่อพักของเสียนะครับ เพื่อจะล้างให้มันสะอาด 100% นะครับ เนื่องจากว่าของเสียที่เราเก็บไว้ในแต่ละครั้งที่เราออกทริปเนี่ย บางทีถ้าตรงไหนที่มันออกไม่หมด 100% นะครับ มันจะหมักหมมแล้วก็มีกลิ่น นี่คือเทคนิคแรกนะครับ ที่ทำให้รถโด่งไม่เคยมีกลิ่น คือทุกๆ ครั้งที่เราจะออกเดินทางอีกครั้งเนี่ยเราจะล้างคลีน 100% เลยนะครับ เสร็จปุ๊บพอเราล้างถังน้ำเสียนะครับ เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะมาเติมน้ำตรงนี้นะครับ นี่น้ำดีนะครับ เราจะเติมน้ำเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะเติมได้100 ลิตรนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเช็คระบบต่างๆนะครับ พวกหลังคาระบบน้ำระบบไฟนะครับว่า ทำงานได้ 100% เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเช็คจุดยึดต่างๆนะครับ ว่าโอเคจุดยึดต่างๆ ยังแข็งแรงนะครับ เหมือนเดิมมีอะไรหลวมมีอะไรหลุดหรือเปล่านะครับ เสร็จปุ๊บหลังจากที่ตู้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือล้างรถนะฮะ คราวนี้พอเราล้างรถเสร็จปุ๊บนะฮะสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากๆก็คือแต่ละครั้งนะครับ เตรียมของเยอะขนาดไหนนะฮะต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษ เนื่องจากว่า นี่นะครับ ผ้าห่มนะฮะนอกจากอยู่บนรถแล้วนะครับ มี2ผืนนะฮะนี่อีก2ผืนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นผืน6ฟุตด้วยพับเป็นครึ่งหนึ่งนะฮะเวลาเรานอนเตียง3ฟุต เราจะห่มผ้าได้ทั้งหมด3ชั้นนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามีข้างบนด้วยนะครับ เราคิดว่าทริปนี้น่าจะหนาวมากก็เลยเอาผ้าห่มไปทั้งหมด4ผืนนะฮะ <laughs> แล้วก็นี่ครับเสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ไปทางการหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ลำลองนะครับ ที่ผมชอบใส่ อันนี้อยู่ประมาณ น่าจะ20ถึง25ชุดนะครับ อันนี้ไม่ได้นับแต่ว่าใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเต็มอัตราศึกเลยนะทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะฮะแล้วก็ ถุงเท้านะครับ แล้วก็เตรียมไปเต็มที่เลยนะครับ ด้านในก็ เอาที่นอนลงมานะครับตากแดดหมอนตากแดดนะครับแล้วก็หมอนข้างตากแดดเรียบร้อยส่วนผ้าห่มผ้าปูนะครับเราก็เอาลงมาซักเรียบร้อยนะครับซักทุกครั้งนะครับเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยแต่ว่าถ้าวันไหนมีโอกาสนะครับเราก็แวะร้านซักรีดตามจุดต่างๆแล้วเราก็ซักรีดแล้วก็อบแห้งได้นะครับ นี่ของจะเยอะมากครับยิ่งฝั่งนี้นะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนี่เสื้อผ้าน้องจอยครับเยอะมากแล้วก็รองเท้านะครับ ที่ขาดไม่ได้คือปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟความยาวประมาณ20 เมตรนะฮะแล้วก็ สายชาร์จของโด่งเองนะครับที่อยู่ในรถจะประมาณ25 เมตรก็คือ25บวกกับ20 เมตรประมาณ45 เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับสายไฟที่ต้องเตรียมไปเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าหน้างานเนี่ยถ้ามีจุดชาร์จเนี่ย จุดชาร์จไฟเขาไกลขนาดไหนนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับก็เช็ครถปกตินะครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับแล้วก็น้ำหม้อน้ำนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องแล้วก็ ระดับน้ำมันเบรกนะครับอันนี้ รอบล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าแล้วก็ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รถพร้อมนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยรถพร้อมนะฮะ ด้านหลังก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างสะอาดเอี่ยมแล้วก็ใหม่นะครับทำความสะอาดใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นทริปนี้นะครับของพร้อมรถพร้อมแล้วก็เสื้อผ้าพร้อม วันนี้เราไปลุยครับว่าน้องจอยไปทำงานที่เพชรบูรณ์เป็นยังไงนะครับไปกันครับ วันนี้นะครับโด่งเลือกออกเดินทางจากตัวจังหวัดเลยนะครับผ่านที่อำเภอภูเรือนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายนะครับโด่งไม่แน่ใจว่าป้ายชัดหรือเปล่าเนื่องจากว่าตอนนี้พระอาทิตย์เขา ตั้งอยู่ เขาเรียกว่าสวนทางกับรถเลยนะครับภาพจะเป็นภาพย้อนแสงต้องขอโทษจริงๆที่ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในช่วงแรกตรงนี้นะครับ พอเราเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายนะครับเป้าหมายต่อไปที่เราจะไปก็คืออำเภอนครไทยนะฮะ และหลังจากถึงอำเภอนครไทยเนี่ยเราจะไปที่สามแยกบ้านแยงนะฮะแล้ววิ่งย้อนมาที่อำเภอเขาค้อนั่นคือจุดหมายปลายทางของเรานะครับวันนี้น้องจอยจะทำงานที่เขาค้อส่วนโด่งก็จะไปหาที่จอดรถนะครับแล้วก็นั่งตัดคลิปตัดต่อวิดีโอนะครับเพื่อจะอัปโหลดต่อไปนั่นเองตอนนี้นะครับ ระยะทางจาก อำเภอภูเรือนะครับไปที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยถือว่าไม่ไกลมากนะครับ จากจุดนี้เนี่ยอำเภอด่านซ้ายเหลืออีกแค่15 กิโลเท่านั้นเองนะครับป้ายซ้ายมือไม่แน่ใจว่ามองชัดหรือเปล่าแต่ไปพิษณุโลก156 กิโลนะครับทุกคน มาถึงจุดนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายตามป้ายเลยพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ หลังจากเราเลี้ยวซ้ายนะครับตามป้ายตรงนี้ไม่เห็น <laughs> ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะ เลี้ยวซ้ายนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์เราเลี้ยวมาปุ๊บ ป้ายจะบอกเลยนะฮะที่จุดนี้ว่าตรงไปเป็นเพชรบูรณ์นะฮะเลี้ยวขวาเป็นพิษณุโลก แต่ว่าจุดที่เราจะไปนะครับ เราจะเลือกไปเลี้ยวขวานะฮะเราจะไม่ตรงไปทางเพชรบูรณ์นะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะไปเพชรบูรณ์เนี่ยแต่จุดที่เราไปเนี่ยก็คืออำเภอเขาค้อนะครับ ถ้าอำเภอเขาค้อเนี่ยเราเลี้ยวขวาไปทางตามป้ายพิษณุโลกนะครับ แล้วไปทะลุออกแยกบ้านแยงนะฮะเราเลี้ยวซ้ายย้อนมาจะใกล้กว่านะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราจะเลี้ยวขวาเพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับ ว่าทำไม โดจะไปเพชรบูรณ์แต่ว่าเฮ้ยทำไมเลี้ยวขวามาทางพิษณุโลกนะครับ นี่จากจุดนี้นะฮะซ้ายมือป้ายบอกว่าไปที่อำเภอนครไทยจากจุดนี้แค่ 44 กิโลเท่านั้นเองครับ จุดไฮไลท์ของเส้นทางนี้นะครับ ก็คือช่วงจากอำเภอด่านซ้ายนี่แหละครับ ที่ จะมุ่งหน้าขึ้นไปที่อำเภอนครไทยนะครับ ขวามือในภาพเมื่อสักครู่ผมไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า จุดนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ รถที่ลงมาจากฝั่งนู้นเนี่ยส่วนมากก็ ระบบเบรกมีปัญหาหรือว่ามาด้วยความเร็วที่มากเกินไปนะครับ ก็โค้งตะเกียโอ้โห น่าจะนับไม่ได้แล้วจนเขาไม่ซ่อมแล้วนะฮะ พังจนต้องปล่อยทิ้งนะฮะ เพราะว่าโด่งเห็นหลายครั้งที่เขาซ่อมบำรุงนะครับ สุดท้ายซ่อมก็มีอุบัติเหตุมาซ้ำที่จุดเดิมประจำนะครับ ตอนนี้เขาเลยปล่อยเลยนะครับ แต่เมื่อสักครู่ไม่แน่ใจว่าในภาพเห็นชัดหรือเปล่า เนื่องจากว่าภาพน่าจะย้อนแสงหน่อยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ชันที่สุดนะครับ จากอำเภอด่านซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอนครไทย มีความชันและคดเคี้ยวที่สุดนะฮะ เมื่อครั้งอดีตเนี่ยเส้นทางตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กและแคบมากนะครับ เพราะฉะนั้นความชันจะมากกว่านี้เยอะเลย แต่ปัจจุบันนี้เส้นทางนี้ได้รับการปรับปรุงและกว้างขึ้นมาก เพราะฉะนั้นความชันจะดีขึ้นนิดหน่อยนะแล้วความกว้างเนี่ยกว้างขึ้นมากกว่าเดิมเยอะ แต่ว่าอุบัติเหตุก็ยังมีให้เห็นอยู่นั่นเองครับ และจุดนี้นะครับ ต้องเรียกว่าโค้งร้อยศพอำเภอด่านซ้ายนครไทยนะฮะโอ้โหเห็นในภาพนี้ พังแล้วพังอีกยับแล้วยับอีกนะครับ จุดนี้นะเป็นโค้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ลงจากด้านนู้นมานะฮะ เป็นโค้งเดียวที่ลงมาจากด้านนู้นซึ่งเป็นทางลงเขาที่ไม่ยาวด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนขับไปเรื่อยๆนะฮะ ลงจากเนินสั้นๆนะครับ แต่โค้งตรงนี้เนี่ยโอ้โห ไม่รู้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับหลงพยายามหาหลายสาเหตุ ถ้าเป็นการลงเขามายาวๆนะครับ แล้วมาเจอโค้งเนี่ยโอเคเลยฮะแต่เนี่ยครับเนินแค่นี้นะฮะ เนินจากตรงนี้เลยครับ จากจุดนี้เท่านั้นเอง ไปถึงโค้งเมื่อสักครู่นะฮะ เนี่ยครับเนินแค่นี้เลยนะฮะไปถึงโค้งเมื่อสักครู่ แต่ว่าอุบัติเหตุนี้ไม่ต้องนับเลยนะครับ โอ้โหร่องรอยตรงนั้นคือซ่อมแล้วซ่อมอีกพังแล้วพังอีกนะครับ ไม่ต้องนับว่าอุบัติเหตุเยอะขนาดไหนนะฮะแต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรเนินแค่นี้นะครับ ความชันไม่มากกับโค้งเดียว ตรงนั้นนี่อันตรายมากๆครับ แต่ว่าขาที่เราขึ้นมานะฮะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นใครที่ขับรถย้อนลงไปเนี่ยอันตรายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครอยากมาเที่ยวก่อนเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ระมัดระวังกันไว้ให้ดี ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อำเภอนครไทยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จุดเปลี่ยนของเส้นทางหลักๆ ก็คือที่จุดนี้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้ ซ้ายมือนี่ น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะฮะถ้าโด่งจำไม่ผิด ขวามือตรงนี้นะครับ ก็คือทางแยกที่จะไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะที่รถบรรทุกออกมาตรงนี้ คือถ้าขึ้นเหนือนะฮะก็ขึ้นอุตรดิตถ์ทางนี้ได้เลย ถ้าตรงไปนะครับก็จะตรงไปที่ อำเภอบ้านแยงนะครับ นี่ซ้ายมือนะฮะที่ว่าการอำเภอนครไทยถูกต้องนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดพิษณุโลกแล้วต่อไปนะฮะแยกบ้านแยงปุ๊บเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปจุดที่น้องจอยทำงานกันนะครับ จากตรงนี้ตามป้ายเลยเดี๋ยวเข้าใกล้ป้ายนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะฮะ บ้านแยง 29 กิโลเท่านั้นเองครับ จากจุดนี้แล้วก็พิษณุโลก 97 กิโลครับ ถ้าตลอดเส้นทางนะครับที่เราออกจากจังหวัดเลยนะฮะ ถ้าตลอดเส้นทางที่เราขับมาก็จะเป็นถนน2เลนที่วิ่งสวนกันแบบนี้นะครับ มีหลายทางให้หลบกันแบบสบายๆเลย สภาพถนนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 90% แทบตลอดเส้นทางนะครับ มีเสียหายบ้างเล็กน้อยรถทุกชนิดมาได้เลย พอมาถึงอำเภอบ้านแยงเราจะเห็นป้ายแบบนี้นะครับเลี้ยวขวาไปที่พิษณุโลกเลี้ยวซ้ายที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ พอถึงจุดนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายไป นี่ครับ ป้ายชัดเจนนะครับ แยกบ้านแยง เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปได้เลยครับ จากจุดนี้ไปเนี่ยถนนจะเปลี่ยนไปนะครับ จาก ถนนขับสวนกัน จะกลายเป็นถนนสี่เลนเหมือนที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยครับ ในเส้นทางนี้นะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือลำน้ำเข็กนั่นเองนะครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาจากสามแยกเมื่อสักครู่ก็จะเป็น เข็กใหญ่นี่ขับมาสักพักก็จะเป็นเข็กกลางนะครับ แล้วก็เลยไปปลายสุดก็จะเป็นเข็กน้อยนะครับ เหมือนพัทยาน่าจะเรียงๆคล้ายๆพัทยานะฮะแต่ที่นี่เขาจะเรียกเป็นเข็กใหญ่เข็กกลางเข็กน้อยนะครับ พัทยานี้น่าจะเป็น พัทยาเหนือ พัทยากลาง พัทยาใต้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเดินทางในหลาย ๆ พื้นที่ก็จะมีการจัดการพื้นที่หรือว่าตั้งชื่อในแต่ละพื้นที่ก็มีความใกล้เคียงนะฮะก็มีความใกล้เคียงเพียงแต่ว่าเขาจะใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆคนไหนที่มาถึงตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหเส้นทางเนี่ยวิวสวยงามจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวเนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะฮะใครที่ขับผ่านตรงนี้อ๋อนี่ ตรงนี้นะครับ ขวามือคือทุ่งแสลงหลวงนะครับ ใครที่ขับมาถึงตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ทุ่งแสลงหลวงเนี่ยมีสองฝั่งนะครับมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งด้านในเขาค้อนะครับ นี่ฮะจากจุดนี้ไปเขาค้อแค่ 43 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับในหลายๆช่วงเนี่ยที่โด่งเคยบอกแล้วว่าวิวสวยงามมากๆเนี่ยโอ้โหอยากให้ดูฉากนี้เลยครับ ยิ่งถ้าเรามาช่วงเช้าๆนะครับที่มีเมฆหมอกลอยเนี่ยโอ้โหถนนเส้นนี้วิวสวยจริงๆครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับความสวยงามก็จะแตกต่างออกไปนะเราจะเห็นความเขียวความชอุ่มนะฮะแล้วก็สายฝนที่โปรยปลายตามยอดเขานะฮะก็จะเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งนะครับถ้าเรามาช่วงหน้าหนาวเนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าถ้ามี บอกลอยตัวสวยๆก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็นฤดูแล้งครับโอ้โห หลายพื้นที่นี่ต้องบอกว่า ทั้งไฟป่าทั้งความแห้งแล้งทั้งเผาขยะเผาหญ้าเผาต้นไม้เลยครับ มันก่อให้เกิด เขาเรียกว่า PM ใช่ไหมฮะที่เราเคยจะเจอกันในช่วงฤดูที่เป็นฤดูแห้งแล้งนะครับ ว่าจะเกิดจากการเผาป่าหรือไฟป่าหรือว่าการเผาเพื่อการเกษตรนะครับผมว่า ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยอากาศในแต่ละปีก็จะดีทั้งปีนะครับแต่ว่าพอไปเจอช่วงหน้าแล้งหรือหน้าร้อนทีไรเนี่ยโอ้โหเจอ PM เจอฝุ่นกันแบบ ในแต่ละพื้นที่นี่ขึ้นเป็นตัวแดงเลยครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่เรากระทำเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นตัวเราแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่รวมทั้งลูกหลานเราในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงถ้าเบาลงได้ก็เบาลงกันหน่อยนะครับจากจุดนี้ครับเขาค้อ32 กิโล และวันนี้นะครับจุดที่เราจะเข้าไปทำงานกันนะครับก็คือบ้านเข็กน้อย มาถึงตรงนี้นะครับ เจอเซเว่นนี่ไงองค์การบริหารตำบลเข็กน้อย จะเป็นจุดที่เรามาทำงานนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราจอดนอนนะฮะ เพราะว่าหลังจากวันนี้ทำงานดึกหน่อยน้องจอยเลิกงานดึกหน่อยครับเราอาจจะนอนแถวนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเราจะเปลี่ยนพิกัดไปขับจอดนอนที่ไหนหรือว่าจะเดินทางเปลี่ยนพิกัดไปนอนที่จุดอื่นนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องมาทำงานที่ตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับน้องจอยมาทำงานกับ ทีมงานโตโยต้าเป็นงานปีใหม่ม้งนะครับ เป็นงานปีใหม่ม้ง ที่ตำบลเข็กน้อยเราจะเห็นนะครับว่าโอ้โหแต่ละคนที่แต่งตัวสวยมาก เป็นงานปีใหม่ม้งไม่เคยมานะฮะ เขาจะจัดแบบนี้ทุกปีนะฮะแล้วแต่ละคนก็จะแต่งตัวสวยๆนี่ครับ
ใช่สวยมาก
แต่คนแต่งตัวสวยเนี่ยดูชุดคือแบบโอ้ สวยมากชุดแต่ละคนนะฮะนี่ประเพณีเขานะฮะ ตั้งใจมาทำงานกับโตโยต้านะฮะโตโยต้ามาออกบูธนะครับก็เราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าเขาจ้างเรามาทำงานแล้วก็ ถือว่าตั้งใจมาทำงานนะครับผมก็ได้มาถ่ายรีวิวนะนี่ ประเพณีปีใหม่ม้งเข็กน้อย2568นะครับ งานจัดแบบยิ่งใหญ่มาก คืองานใหญ่จริงๆเนี่ยไม่เคยมาเนี่ยแต่ โหเรารู้สึกเลยว่างานใหญ่จริงๆนี่พื้นที่ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนี่อยู่พื้นที่จัดงานใหญ่มากๆแล้วทุกคนนี่แต่งตัวแบบสวยมาก ขนมโอเคจ้ะเดี๋ยวน้องจอยทำงานนะครับผมจะพาทุกคนไปเดินดูว่างานวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มครับเดี๋ยวนี้ไปดูนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าโอ้โหมีการแต่งตัวนะครับเป็นชุดชาวม้งพื้นถิ่นนะฮะโอ้โห ชุดที่สวยมากจริงๆเราจะเห็นว่า ปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นว่า สาวๆวัยรุ่นแล้วก็หนุ่มๆนะครับก็จะมีการที่จะนำ เขาเรียกว่า ดีไซน์นะครับของเสื้อผ้าที่ เขาเคยใส่กันเมื่อก่อนนะครับมาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะครับมาปรับตรงนั้นปรับตรงนี้นะครับทำให้แบบเป็นแฟชั่นมากขึ้น เนี่ยครับงานใหญ่มากๆคือถ้าจะเดินทั่วงานจริงๆเนี่ยใช้เวลาเยอะมากนะ ถ้าเดินทั่วงานจริงๆใช้เวลาเยอะมากๆเดี๋ยวโด่งพาทุกคนมาเดินดูงานอีกที ตอนนี้นะครับขอไป เข้าห้องน้ำที่รถก่อนเพราะว่าเพิ่งส่งน้องจอยเสร็จนะโด่งไม่แน่ใจว่าห้องน้ำอยู่ไกลขนาดไหนแต่ว่าข้อดีก็คือว่า รถเรามีห้องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหาห้องน้ำไม่เจอเราก็ไปเข้าห้องน้ำบนรถก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บโด่งพาทุกคนไปเดินชมงานต่อกันอีกครั้งนะครับ นอกจากของขายนะครับที่มีเยอะแล้วเนี่ย ฮะร้านแบบนี้ครับเขาเรียกว่าร้านแฟชั่นเฉพาะตัวนะแบบนี้เยอะมากฮะแล้วชุดเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขาจะเริ่มแบบมีการ ประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะนี่แล้วแบบ โอ้แต่งออกมาสวยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอ้โห ชุดคือ อาจจะดูเซ็กซี่มากขึ้นเนี่ยแล้วก็ชุด เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น แล้วร้านแบบนี้มีเยอะมากเลยนะฮะถ้าใครที่แบบว่าสนใจชุดแบบนี้นะ แต่ว่าหาเวลามาเลือกซื้อลองดูนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นร้านขายของทั่วไปขายอาหารขาย ของใช้นะครับแต่ว่าร้านเสื้อผ้าเนี่ยเยอะจริงๆต้องบอกว่าเยอะจริงๆแล้วก็ เห็นวัยรุ่นนะครับที่เขายังใส่เสื้อผ้าที่เป็น วัฒนธรรมของม้งเดิมนะฮะก็ถือว่าอนุรักษ์ได้ดีมากนะครับถือว่าเขาอนุรักษ์ได้ดีมากๆแล้วก็มีหลายคนที่แต่งตัวมาที่งานนี้กันนะฮะก็ ชมเชยนะครับนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เสื้อผ้าก็จะดูร่วมสมัยมากขึ้นสวยมากขึ้นนะฮะ โอ้งานใหญ่จริงๆฮะร้านขายของเยอะมาก นี่เพิ่งมาปีแรกนะครับผมเคยอยากจะมาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงเวทีหลักเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพราะว่า ส่วนที่น้องจอยทำงานเนี่ยเป็นส่วนของบูธโตโยต้านะครับ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นเวทีใหญ่ของเขานะครับน่าจะเป็นหน้าเวทีจัดงานแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีงานช่วงไหนกี่โมงนะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นเวทีใหญ่ โหดูแต่ละคนแต่งตัวนะครับต้องบอกว่าสวยมากจริง ไม่เคยเห็นชุดนี้แบบสุดๆเลยฮะแต่ละคนอลังการมาก นี่เวทีใหญ่ แล้วก็จะมีงานจัดตรงนี้นะฮะ โหเดินไม่ทั่วจริงๆครับโด่งพยายามเดินละ แต่ว่าโหไม่ทั่วแล้วที่เดินหลงไปหลงมาแล้ว ดีที่วนกลับมาได้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวโด่งไปหาอะไรทานก่อนนะครับแล้วถ้ามีอะไรเจ๋งๆเดี๋ยวโด่งถ่ายมาให้ดูอีกทีตะกี้ก็แวะไปหาน้องจอยไปละ ถามว่าเลิกงานกี่โมงก็เลิกงาน 3 ทุ่มนะครับนี่ดูแต่ละคนแต่งตัวนะครับโอ้โห ชุดสวยมากจริง ต้องยอมรับทางนี้ก็ชุดเยอะอันนี้นะครับทางนี้ก็ชุดเยอะ โอ้โหไม่เคยมาเพิ่งเคยเห็นเลย ยอดเยี่ยมเลยครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราหาอะไรทานเรียบร้อยแล้วนะครับโด่งก็ ขึ้นนั่งเล่นบนรถนะก็ ถ้าโดยปกติที่ขึ้นมานั่งรอนะครับแล้วเราไม่ได้จะนอนนะฮะที่จุดนี้โด่งก็ไม่ยกหลังคาขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการอยู่ในพื้นที่แคบๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์แบบนี้นะฮะถ้าเราเปิดแอร์ตอนนี้ มันก็จะทำให้ประหยัดแอร์มากนะครับเนื่องจากแอร์ตัดเร็วพื้นที่แคบนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับการอยู่ในพื้นที่แบบนี้ก็จะอุ่นอีกแบบนึงนะครับแล้วก็ นั่งได้นะครับหัวไม่ติดนะฮะมีพื้นที่เหลือประมาณคืบหนึ่งนะฮะจากหลังคานะครับก็ ถือว่ายังนั่งได้ถึงแม้เราไม่ยกหลังคาขึ้นนะครับแล้วก็นั่งชาร์จแบตอะไรได้ปกติเลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเราจะขึ้นนอนเราค่อยยกหลังคาขึ้นนั่นเองครับหรือว่า ถ้าเกียจยกหลังคานะครับก็สามารถนี่ นะครับพับโต๊ะตรงนี้นะครับพับโต๊ะลงไปแล้วก็ดึงฟูกนะครับมาเรียงกันเป็นที่นอนได้ก็สามารถนอนตรงนี้ได้นะครับไม่ต้องยกหลังคาก็ได้แต่ว่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 6 โมงกว่าแล้วนะครับน้องจอยเลิกงานประมาณ 3 ทุ่มก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะโด่งก็เลยคิดว่านั่งเล่นชิวๆดูหนังนะครับตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆก็ น่าจะถึงเวลาที่น้องจอยเลิกงานแต่เดี๋ยวว่าเราจะไปจอดนอนตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันไปจนจบท้ายคลิปกันนะครับ
ตอนนี้จอยก็เลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราออกจากที่งานประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าไปกันต่อ แต่ก็ เดี๋ยวเราดูก่อนค่ะว่าคนขับ
จะไปง่วงที่ไหน
จะไปง่วงที่ไหนนะคะ
ดูว่า
ระหว่างทางเดี๋ยวเราไปดูว่า นอนระหว่างทางเป็นยังไงบนรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา
โชคดีที่ตอนนี้เรามี เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่บนรถตลอด ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก 17 องศา
ใช่ค่ะนี่ตอนนี้อุณหภูมินะคะ 17 องศานะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูว่า
น่าจะต้องได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นบนรถ
เครื่องทำน้ำอุ่นบนรถมันจะอุ่นหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าอุ่นอยู่แล้วเพราะเราไปเคยเจอเล็กตัวเดียวแล้วเนอะ
ใช่
ที่เชียงใหม่นั่นเองเอาละค่ะ
เราใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเป็นแก๊ส แก๊สมันจะทำความร้อนได้ดีกว่าแบบไฟฟ้า
มันจะสู้ได้ดีกว่า
มันจะสู้ได้ดีกว่าบนเขาบนดอยจะใช้ เครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สโดยส่วนมากเพราะว่ามันสู้อากาศหนาวได้มากกว่าเราก็เลยเลือกที่จะใช้แก๊ส
ค่ะ โอเค
เติมน้ำมาเต็มอัตราศึกอาบน้ำสบายเลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางนะคะว่า จะพักที่ไหน
และตอนนี้นะครับเราก็มาจอดที่ปั๊ม PT แห่งหนึ่งนะครับก่อนถึงที่จังหวัดลำปางนะฮะ ดูนะครับเราอยากให้ดูว่าเราเตรียมผ้าห่มมาขนาดไหนนะครับมีผ้าห่มตรงนี้2ผืนนะครับ3ฟุต2ผืนแล้วก็ มีผ้าห่มนะครับ5ฟุตอีก2ผืนนะฮะ เพราะว่าเย็นพรุ่งนี้นะครับเราจะไปนอนกันที่ตีนดอยอินทนนท์นะครับแล้วเราจะขึ้นไปชมว่ายอดดอยตอนเช้า จะมีเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งหรือเปล่านั่นเองนะครับเราเลยเตรียมตัวมาแบบโอ้โหครบครันมากนะฮะหมอน2ใบอันนี้เป็น พี่ตาหวานของน้องจอยนะครับ <laughs> แล้วก็หมอนข้างก็จะมี2ใบนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะอาบน้ำแล้ว ควันจะขึ้นจากห้องน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวจะเก็บภาพให้ชมนะฮะ ตอนนี้นะครับหน่วยกล้าตายของเราก็ทำการอาบน้ำโชว์นะครับ <laughs> อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้น่าจะ 16 องศาเซลเซียสโดยประมาณนะครับมันจะสวิงอยู่ประมาณ 14 15 16 แล้วแต่จุดนะครับตรงนี้น่าจะประมาณ 16 องศาเซลเซียสนะครับก็ เมื่อสักครู่ก็ลงไปปรับน้ำเนื่องจากว่าโอ้โหตะกี้โด่งแปรงฟันนะครับล้างหน้าเปิดน้ำนี่น้ำอุ่นนี่เดือดเลย คือเรากลัวจะหนาวเราก็เร่งแก๊สที่แรงมากนะครับพอนี้เปิดมาหูไอพุ่งขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้ก็ปรับเรียบร้อยแล้วน้องจอยก็เป็นหน่วยกล้าตายนะครับที่จะทดสอบอาบน้ำ จริงๆพอถ้าเป็นเครื่องน้ำอุ่นแก๊สนะครับที่เราลองพิสูจน์มาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องปรับจูนบ่อยหน่อยมันไม่มี ตัวปุ่มไฟฟ้าที่ปรับจูนเป็นอุณหภูมิเหมือนเครื่องใช้เหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้านะครับเครื่องทำน้ำอุ่นแก๊สก็จะปรับยากหน่อยแต่ว่า ก็ถ้าปรับครั้งหนึ่งแล้วอุณหภูมิอยู่ประมาณนี้ครับก็ถ้าอุณหภูมิ14 15 16ประมาณนี้ก็ถือว่าปรับตัวนี้โอเคนะฮะเพราะว่าถ้าร้อนมากเราเห็นว่าไอจะขึ้นหัวน้องจอยครับพุ่งขึ้นมาฟู่อย่างเงี้ย
เมื่อกี้หัวเมื่อกี้ไอขึ้นเต็ม
แต่ถ้าไม่มีไอแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคตอนนี้เรามีหน่วยกล้าตายแล้วครับส่วนโด่งก็ให้น้องจอยทดสอบก่อน อาบมาแล้วจากบ้าน วันนี้เราก็น่าจะอาบน้ำได้น้ำน่าจะเหลือประมาณ 60-70 ลิตรนะครับพรุ่งนี้เช้าก็อาบได้อีกคนละครั้งนะฮะก็น่าจะลงตัวพอดีเราก็เดินทางเที่ยวต่อได้เลยนะครับทุกคนน้ำ100 ลิตรก็ถ้าแบบสบายๆก็อาบได้ประมาณ4ครั้งนะครับถ้าอาบแบบประหยัดประหยัดก็ได้ประมาณ6ครั้งนั่นเองนะครับนี่อาบน้ำบนรถก็จะ feel แบบนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> สำหรับคืนนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก่อนจะเข้านอนวันนี้นะครับเราก็มาปรับ โต๊ะด้านล่างนะฮะให้เป็นเตียงก่อน ที่เราจะเข้านอนนะครับ นี่วิธีปรับก็ง่ายมากครับ แค่หมุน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 นะฮะ หมุนให้มันลงมา อยู่ในระนาบเดียวกับประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ปิดตรงนี้ ดึงฟูกออกมาครับ นี่ดึงฟูกออกมา ฮึบ นี่นะครับ ดึงฟูกออกมานะครับ นี่นะครับ ง่ายมากครับเสร็จแล้ว แล้วเพื่อความสบายของเรานะครับเรามีนี่อึ๊บ นี่เลย แตน topper นี่เราก็เอามาปูอีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็น topper 3 ฟุตจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ปูได้เลย จะพอดีเป๊ะเลยครับ ฟึบ แค่นี้เลยครับเราก็จะได้ที่นอน แสนอุ่นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ หมอนข้างครบเลย สำหรับคลิปนี้นะครับการเดินทางทริปนี้ก็ ฝากเท่านี้นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวทริปหน้าโด่งจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับเส้นทางจะเป็นยังไงระหว่างทางมีอะไรบ้างแล้วก็ประสบการณ์การท่องเที่ยวของเราจะเป็นยังไงก็ ติดตามทริปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ